One two three go. <laughs> อุ้ยดำน้ำอะไร นั่น ไปขึ้นไปขึ้นไปนอนลงแล้วก็เกาะโอมันถึงจะไหลออกมา ดำน้ำอีกแล้ว <laughs> เอาไปขึ้นไปขึ้นไป เอาขึ้นไปนู่น นอนลงเลยลูกแล้วกอดอกไหลลงมามันถึงจะไหลเร็ว <laughs> ทำไมไม่ไหลเลยลูก เอาดำน้ำอีกแล้ว
เฮ้ยหนูชอบที่นี่สนุก
โอ้ค่ะ เดี๋ยววันหลัง
มาที่นี่อีก
เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เอาไปขึ้นไป เดี๋ยวให้พ่อถ่ายก่อน เดี๋ยว
ได้หรือยัง
เออ
เดี๋ยวจะต้องใส่แว่นตาก่อน
ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่ให้หน่อย
ใส่เองค่ะใส่เองใส่เอง อุ้ย อิวค่อยๆขึ้นถอดแว่นก่อนตอนจะลงค่อยใส่ มันมองไม่เห็น เดี๋ยวมันลื่นนะพ่อบอกนะ เอาลงมากอดอก <laughs> หิวไหม เอาดำน้ำอีกแล้ว <laughs> เอาไปกินข้าวก่อนไหม เอาไม่เอาหนูไม่หิวอ่ะลูก เอา ไป ทุบตุ้ม เอาเดินไปไหนอีกแล้ว อุ้ย เอาขึ้นไปขึ้นไป กอดหน้าอกแล้วก็นอนลงมานะ ใช่ เราสำลักน้ำนั่นน่ะ อันนี้ดำน้ำมาหาพ่อเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะถ่ายอยู่เนี่ยเร็ว ดำน้ำมาหาพ่อก่อน เยี่ยว ดำน้ำมาหาพ่อ พ่อมองไม่เห็นเลย มันจะชนกันนั่นน่ะ สนุกไหม สนุก อยากมาอีกไหม อยากมาอีกไหมเก็บตังค์ก่อน อะไรไหลลงมาเลย อุ้ย สูดน้ำอยู่ข้างบนเดิน อิวเดี๋ยวมันลื่นค่อยๆขึ้น เอาขึ้นไปอันนู้นอีกแล้ว <laughs> ลื่น หนูไม่นอนลงอ่ะ <laughs> มันไหลช้าเห็นไหม อุ้ย <laughs> เอาดำน้ำมาหาพ่อเร็ว ปึ้ม <laughs> แน่พ่อบอกว่าไงห้ามอ้าปาก <laughs>